ก็สวัสดีนะครับ พี่น้อง วันนี้ก็ทำกับข้าวเป็น ต้มเหลือง ปลานิลนะฮะ แล้วก็จะมาบอกวิธีการหุงข้าวยังไงไม่ให้ ไฟ ไหม้หม้อข้าวนะไม่ตูดนะฮะ นี่นะครับ เราจะดูวิธีนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ไฟจะไม่เกรียมตูดหม้อจะไม่เกรียมเลยเห็นไหมครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับทำยังไงเพื่อให้มัน ทำให้หม้อมันเกรียมที่ตูดแล้วไม่ไหม้ที่ตูดนะครับ เราก็ ก่อนเรานึ่งหุงข้าวแล้วเราก็ ก่อนที่หม้อจะดีดอ่ะเราต้องเปิดดูก่อนว่าน้ำแห้งขนาดไหน นะครับน้ำมันแห้งขนาดไหนแล้ว พอ เราเปิดดูแล้วว่า น้ำโอเคมันแห้งละ แต่หม้อยังไม่ดีดใช่ไหมเราก็ต้องดีดหม้อขึ้นก่อนนะครับ ดีดหม้อนี่ดีดตัวนี้ขึ้นก่อน แต่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ดีดขึ้นอย่างนี้ก่อนนะครับ เป็นอุ่นนะฮะ เป็นแบบอุ่นให้มันอุ่น ดงคล้ายๆดงอะไรครับ ดง เหมือนเราดงหม้อ หุงหม้อเตาอะฮะ แล้วก็ หม้อก็จะไม่ไหม้ ถูกก็จะไม่ไหม้นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดู นะครับ ลองไปทำดูนะครับ